นะครับ บทนี้เราจะพูดถึง พีชคณิตเชิงเส้นนะครับ สำหรับงานวิศวกรรม ซึ่งเราจะเน้นไปในเรื่องของการแก้ระบบสมการ หรือการหาเฉลยผลเฉลย ของระบบสมการนะครับ ทีนี้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ เราให้ นะครับ เราให้ x 1 x 2 x 3ไปเรื่อยนะครับ ไปจนถึง x ตัวที่ n เนี่ย เป็นตัวแปรนะครับ เป็นตัวแปร แล้วเราก็ให้a a I j a I j นะครับ a I j a ห้อย i นะครับ แล้วก็ a j อย่างนี้ห้อย I j เป็น จำนวนจริง ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ เป็นจำนวนจริงนะครับ เมื่อ i เนี่ย นะครับ อยู่ในเป็นสมาชิกใน 1 2 3 แล้วก็ไปจนถึง m ตัวนะครับ ไปถึง m ตัว แล้วก็ j เนี่ย เป็น 1 2 3 แล้วก็ n นะครับ เป็นได้ลักษณะแบบนี้ พิจารณาระบบสมการเชิงเส้นครับ พิจารณาระบบสมการเชิงเส้น ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ เชิงเส้นตัวนี้ครับก็คือตัวแรกครับ a 1 1 เห็นไหม i เป็น 1 j เป็น 1 แล้วก็คูณอยู่กับ ตัวแปรตัวที่ 1 บวกด้วย a 1 2 i เป็น 1 j เป็น 2 นะครับ แล้วก็คูณกับตัวแปรตัวที่ 2 บวกด้วย เช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึง ครับ ตัวที่ 1n คูณกับตัวแปรตัวที่ n แล้วก็เท่ากับ จำนวนจริงตัวหนึ่ง ตั้งชื่อเป็น b1 แล้วกันนะครับ <coughs> ถัดไปนะครับ a 2 1 คูณกับ x 1บวกด้วย a 2 2 คูณกับ x ตัวที่ 2 บวกด้วยไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ a 2 a 2 n คูณกับ ตัวแปรตัวที่ n แล้วก็ออกมาเป็นจำนวนจริงตัวที่ 2 เราจะสังเกตว่านะครับไอตัวหน้านะครับตัวเนี้ย ตัว1นะครับเปรียบเหมือนอะไรครับ เปรียบเหมือนสมการ เบอร์1โอเคไหมครับไอตัวนี้ก็เห็นไหมเบอร์2 2นะครับ ก็คือสมการเบอร์2โอเคนะครับถัดไปนะครับ a a 3 a 3 1คูณกับ x ตัวที่ 1 บวกด้วย a 3 2คูณกับ x ตัวที่ 2 บวกจุดจุดจุด บวกไปเรื่อยนะครับไปจนถึง a 3 n คูณกับ x ตัวที่ n เท่ากับ จำนวนจริงตัว 3 ก็เป็นสมการเบอร์ 3 นะครับ เป็นลักษณะเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงอะไรครับ ตอนนี้ก็มองถ้ามองสภาพมี 3 สมการนะครับ ก็จะไปถึงสมการตัวที่ สมการชุดที่ m แล้วกันนะครับ ก็เป็น a อะไร ชุดที่ m ก็เป็น am 1 คูณกับ x 1บวกด้วย a m 2คูณกับ x 2บวกด้วย ไปเรื่อยนะครับ ก็บวก สมการ a m n คูณกับ x ตัวแปรตัวที่ n นะครับ แล้วก็คูณกับ b n โอเคนะครับ ลักษณะแบบนี้มาเรื่อยๆ ลักษณะเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าอย่างที่บอกครับ <coughs> เราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด1สมการตัวที่ 1 สมการที่ 2 สมการตัวที่ 3 4 5 6 7 8 ไปจนถึงเบอร์ n สมการเบอร์ n โอเคครับแล้วตัวแปรล่ะ ตัวแปรครับ <coughs> มีกี่ตัวแปร ตัวนี้เป็น m นะครับ เป็น m ตัวแปรมีกี่ตัวครับ มี n ตัว เราเรียกระบบสมการเนี่ยว่านะครับ มันเป็นระบบสมการ เป็นระบบสมการครับ มันมีหลายสมการเราเลยเรียกว่าเป็นระบบนะครับ เป็นระบบสมการเชิงเส้น เชิงเส้นทำไมเรียกว่าเชิงเส้น ก็เพราะว่ามันดีกรี1มันไม่ได้ยกกำลังตัวแปรต่างๆ มันยกกำลังแค่1ตัวแปร x 1 x 2นะครับไปถึง xn มันยกกำลังแค่1ก็เลยเรียกว่าระบบสมการเชิงเส้นนะครับ กี่สมการครับ m สมการ m สมการ เพราะมันมีอยู่ m สมการนะครับ m สมการแล้วก็ n ตัวแปร โอเคนะครับนี่คือลักษณะแบบนี้ ตอนนี้เพิ่มเติมหน่อยนิดนึงเพราะว่าเขียนให้มันถูกนะเพราะว่าผมเติม b มาด้วยผมก็จะเขียนเป็น bi นะครับและ bi เป็นจำนวนจริง คือเรื่องของเรื่องเรากำลังสนใจจำนวนจริงอยู่นะครับ ลักษณะแบบนั้น <coughs> โอเคนะครับถ้าตอนนี้ ทุกคนรู้จัก ระบบสมการแล้วนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะมีกี่สมการ และเราจะมีกี่ตัวแปร แต่บทเนี่ย เราจะสนใจสมการ n สมการแล้วก็ n ตัวแปร โอเคนะครับลองดูตัวอย่างครับเห็นเขียนเยอะๆแบบนี้มันจะงงนะครับ ก็ลองยกตัวอย่าง2สมการ2ตัวแปรดูนะครับ ลองดูนะครับ <coughs> ตัวอย่าง ตัวอย่างนะครับ ดูระบบสมการตัวนี้ครับ 2x บวก 3y เท่ากับ 5 แล้วก็ x บวก 4y ก็เท่ากับ 8 เนี่ยเราจะสังเกตว่าตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นสมการ เป็นนะครับ ระบบ สมการ อะไรครับ2สมการ เพราะมีสมการ2อันแล้วก็2ตัวแปร โอเคนะครับตัวแปรคืออะไรครับ x 1ก็คือ x ตัวแปรตัวที่2ก็คือ y โอเคนะครับ a 1 1คือตัวเนี้ย a 1 2ก็คือนี่คือ3อันนี้ก็คือ b 1ครับอันนี้ก็คือ a 2 1มันคือ1ตัวนี้ก็คือ a 2 2เทียบกับเมื่อกี้นะครับเนี่ยก็คือ4อันนี้ก็คือ b 2นะครับลักษณะแบบนี้ ถัดไปนะครับตัวอย่าง <coughs> นะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับเอาตัวอย่าง อันนี้แล้วกันครับก็เป็นx บวก y บวก z เงี้ยครับเท่ากับ1สมการถัดไปก็ x ลบ y บวกด้วย 2z เท่ากับ3แล้วก็ 2x ลบ 3y บวก 2z เท่ากับลบ1อย่างเงี้ยครับเราก็เห็นว่ามันเป็นอะไรมันเป็นระบบสมการ เป็นระบบ สมการ ครับ3สมการ3สมการแล้วก็3ตัวแปร โอเคนะครับลักษณะแบบนี้ ก็มีตัวแปรอะไรครับมีตัวแปร x ตัวแปร y ตัวแปร z นี่เห็นไหม3ตัวแปรแล้วก็3สมการสมการที่1สมการที่2สมการที่3สัมประสิทธิ์ข้างหน้าคือตัวนี้ a 1 1นะครับ a 1 1คือ1 a 1 a 1 2ก็คืออะไรก็คือ1 a 1 3ก็คือ1 a 2 1คือ1 a 2 a 2 2ก็คือลบ1โอเคนะครับ a 2 3ก็คือบวก2อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือ b 2อันนี้ก็ b 3เงี้ย โอเคนะครับ เราพิจารณาของพวกนี้ก็คือว่าเรากำลังจะหาผลลัพธ์หรือผลเฉลยของ ระบบสมการ โอเคนะครับ การหาผลลัพธ์ นะครับ ผลลัพธ์ หรืออาจจะพูดว่าผลเฉลยนะครับหรือผลเฉลย หรือผลเฉลย หรือคำตอบนะครับ พูดได้หลายแบบนะครับหรือคำตอบ ของระบบสมการ โอเคนะครับ ผลลัพธ์ ผมไม่เอาการหาดีกว่าเป็นผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์หรือผลเฉลยหรือคำตอบของระบบสมการเนี่ยมีอยู่3ลักษณะ มี3ลักษณะนะครับ มี3ลักษณะ คือนะครับ 1ทั้งระบบสมการตัวเนี้ย คำตอบเนี่ย มีได้เพียงชุดเดียว มีเพียงชุดเดียวนะครับ โอเคก็นั่นก็หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นสมการนะครับเราอาจจะหาคำตอบว่า x เป็นอะไร y เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีชุดเดียว โอเคครับอันที่2นะครับ อาจจะมีคำตอบหลายๆอันก็ได้ มีคำตอบหลายๆคำตอบมีคำตอบหลายคำตอบ หลายคำตอบ หรือมีคำตอบเป็นอนันต์ เป็นอนันต์คือมีเยอะมากนะครับ มีหลายคำตอบมากเงี้ย อันที่3มันอาจจะไม่มีคำตอบเลยก็ได้นะครับ ไม่มีคำตอบเลย เป็นสมการที่ไม่มีคำตอบเลยก็ได้ โอเคนะครับ <coughs> อันนี้ผลลัพธ์ ผลเฉลย หรือคำตอบนะครับ ของระบบสมการจะมี3ลักษณะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่น นะครับตัวอย่างที่1ตัวอย่าง ข้อ1 2x ลบ y เท่ากับ4แล้วก็ x บวก y เท่ากับ2เราลองมาดูครับว่าเราหาคำตอบตรงนี้ได้ยังไง ดูนะครับการหาคำตอบเราทำไงครับเราก็มองว่าเฮ้ยสมการตัวนี้เป็นสมการเบอร์1นี่เป็นสมการเบอร์2นี่มัน2สมการเนาะเราจับมาทำอะไรครับ เราจับสมการตัวนี้มา อะไรมาบวกกันครับพอบวกกันปุ๊บ y มันหาย โอเคไหมเรานำ1บวกกับ2นะครับ นำสมการ1บวกสมการ2มันก็จะได้ เท่าไหร่ครับมันจะได้ 3x เท่ากับ เท่าไหร่เท่ากับ6มันแปลผลว่าอะไรครับมันแปลผลว่า x อ่ะ เท่ากับ6ส่วน3ก็คือ2โอเคไหม จาก x เท่ากับ2จาก x เท่ากับ2นะครับ นำ x เท่ากับ2นะครับที่เราหาได้เมื่อกี้เนี่ยไปแทนในสมการ นำ x เท่ากับ2ที่เราหาได้ไปแทนในสมการ แทนนะครับ สมการไหนก็ได้นะครับแทนในสมการ2ก็ได้ ก็จะได้ เท่าไหร่ครับ x เท่ากับ2ลงไปแทนนะครับ2บวก y เท่ากับ2ส่งผลให้ y เท่ากับ0เนี่ยครับเราจะได้ว่า ไอตัวนี้นะครับ x เท่ากับ2และ y เท่ากับ0เนี่ยเป็นคำตอบของระบบสมการซึ่งมีคำตอบเพียงชุดเดียว โอเคนะครับ จะได้นะครับ x เท่ากับ2และ y เท่ากับ0เป็นคำตอบ ของระบบสมการ อันนี้เพียงแค่ชุดเดียวนะครับ ก็มีแค่ชุดเดียว ลองดูตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2 x ลบ 2y เท่ากับ3 2x ลบ 4y เท่ากับ6ลองดูนะครับระบบสมการตัวนี้ครับเราจะเห็นว่า สมการเบอร์1ดูนะครับสมการเบอร์1แล้วก็สมการเบอร์2สมการเบอร์1เนี่ย จะพบว่า สมการเบอร์1เบอร์2แล้วกันนะครับเบอร์2เกิดจาก อะไรเกิดจาก2คูณ สมการ1ถูกไหมครับสังเกตนะครับ2เกิดจากการเอา2ไปคูณสมการ1มันก็เลยเหมือนกับว่าสมการชุดเนี่ย นะครับ ที่เห็นมี2สมการนะก็เหลือแค่สมการเดียวก็คือตัวนี้ โอเคครับเราจะได้ว่า ก็พิจารณาแค่สมการเดียวพอนะครับจะได้ว่าเมื่อ x เราเท่ากับเมื่อ x เราเท่ากับอะไรเท่ากับ x เราเท่ากับ1ดูนะครับถ้า x เป็น1ได้ y เป็นอะไรครับ x เป็น1นะ1ลบ y เท่ากับ3มันเลยได้y เท่ากับ3เนาะก็จะได้แก้สมการออกมานะครับ ลบ 2y ก็เลยเท่ากับ3ลบ1ลบ 2y ก็เลยเท่ากับ2 y เลยเท่ากับลบ1เนี่ยมันก็เลยได้ y เท่ากับลบ1ได้ y เท่ากับลบ1โอเคไหมนี่ก็เป็นคำตอบชุดหนึ่งละ ครับชุดหนึ่งแล้วนะครับชุดหนึ่งละ x เท่ากับ1 y เท่ากับลบ1ถัดไปนะครับถ้าเราลองแทนสังเกตเราจะแทน x เป็นอะไรก็ได้ครับ เมื่อ x เท่ากับ0ดูครับพอ x เท่ากับ0ปุ๊บได้อะไรครับก็ได้0ลบ 2y เท่ากับ3อันนี้แก้สมการได้ง่ายๆเลยนะครับก็เลยได้ว่า y ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ3ส่วน2เนี่ยลบ3ส่วน2โอเคไหมนี่ก็เป็นคำตอบอีกชุดหนึ่งละ x เป็น0 x เป็น0แล้วเราก็จะได้ y เท่ากับลบ3ส่วน2อย่างเงี้ย โอเคนะครับเอาลองดูอีกตัวนึงครับอยากจะนึกอะไรก็นึกมาได้เลยนะครับเอา x เป็นอะไรดีเอา x เป็น เอา x เป็น 6เอาลอง x เป็น6ดูนะครับ x เป็น6 x เท่ากับ6ดูซิได้ y เป็นอะไรถามว่า x เติมอะไรก็ได้นะครับ x เป็น6 6ลบ 2y เท่ากับ3ก็จะได้นะครับได้เท่าไหร่ นี่ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ลบ 2y อ่ะเท่ากับ3ลบ6ถูกไหมก็ได้ลบ 2y เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ3 y เลยเท่ากับ3ส่วน2ครับได้ y เป็น3ส่วน2 y เลยเท่ากับ3ส่วน2เนี่ยครับเราก็ได้คำตอบมาเยอะแยะมากมายนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะแทน x เป็นอะไรแล้วเราลองสังเกตดูนะครับว่าไม่ว่าเราจะแทนลงไปในสมการเบอร์1หรือสมการเบอร์2อ่ะมันก็ได้ออกมาเหมือนกัน นะครับลักษณะแบบนี้ครับก็คือระบบสมการเนี่ยมีคำตอบเป็นจำนวนอนันต์ โอเคนะครับเราจะได้ว่า ระบบสมการ มีคำตอบ หรือมีผลเฉลยนะครับ เป็นจำนวนอนันต์ เป็นอนันต์แล้วกันครับเดี๋ยวเป็นจำนวนอนันต์แล้วงงว่าจำนวนอนันต์เป็นยังไงเป็นอนันต์นะครับ ก็พูดง่ายๆคือมีหลายคำตอบ โอเคครับลักษณะแบบนี้ ลองดูเมื่อกี้เราดูแบบอะไรครับแบบมีคำตอบแค่ชุดเดียว มีหลายๆชุดนะครับมีหลายๆชุดนะครับมีหลายๆชุดหรือเรียกว่าอีกอย่างว่ามีคำตอบเป็นอนันต์ คราวนี้เราลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่3ข้อ3นะครับให้พิจารณาตัวนี้ครับ x ลบ y เท่ากับ2กับ 2x ลบ 2y เท่ากับ10โอเคนะครับตัวนี้ <coughs> ลองดูครับสมมุตินะครับอันนี้เป็นสมการเบอร์1สมการเบอร์1ครับอันนี้เป็นสมการเบอร์2ผมลองทำโดยการ เอาสมการมา ข้างบนตั้งนะครับสมการเบอร์1นำ1สมการเบอร์1เอาเบอร์2ตั้งนะครับเบอร์2เอาเบอร์2ตั้ง ไม่เอางี้ง่ายกว่านะครับเอา2ไปคูณสมการเบอร์1ครับนำ2 นำ2นะครับ คูณสมการเบอร์1ก็จะได้เลยครับ 2x ลบ 2y เท่ากับ 4 สังเกตไหมครับ 2x ลบ 2y เท่ากับ 4 เป็นสมการเบอร์ 3 สมการใหม่ที่เกิดขึ้นแต่ปรากฏว่ามันขัดแย้งกันเนี่ย 2x ลบ 2y อ่ะมันต้องเท่าเดิมทีมันเท่ากับ 10 แล้วทีมันเท่ากับ 4 อย่างเงี้ยครับมันเกิดการขัดแย้ง โอเคนะครับเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เบอร์ 2 กับเบอร์ 3 มันไปด้วยกันไม่ได้ละมันขัดแย้งกันในตัวเองลักษณะสมการแบบนี้คือเป็นสมการที่ไม่มีคำตอบ ครับสมการไม่มีคำตอบ โอเคนะครับก็จะได้ว่า เกิดการขัดแย้งกันเองนะครับเกิดการขัดแย้งกันเอง เกิดการขัดแย้งขึ้นนะครับ ขัดแย้งกันยังไงครับก็ขัดแย้งตรงสมการตัวนี้นะครับ กับสมการ เนี่ยมันคนละอันกันนะครับมันจะมา10คือมันกลายเป็นว่ามันจะได้ว่าอะไร4อ่ะเท่ากับ10เนี่ยมันขัดแย้งละ โอเคนะครับ จะได้ว่า ไม่มีค่า x ไม่มีค่า x และ y ที่เป็นคำตอบ ของ ระบบสมการ ครับหรือตอบว่า หรือ ระบบสมการ ไม่มีคำตอบ โอเคนะครับหาไงก็หาคำตอบไม่ได้นะครับลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับนี่ <coughs> นี่ครับคือยกตัวอย่างให้ดูว่า มี3แบบหลักๆก็คือ1มีคำตอบชุดเดียว2มีคำตอบเป็นอนันต์เลย3คือมันอาจจะไม่มีคำตอบเลยก็ได้ โอเคนะครับ